ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พามาออกหมายเหมือนเดิมนะครับ มาตกปลานะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็คือหนอนยางชงเหมือนเดิมนะครับปลายางสลาตันนะครับ สภาพหมายนะครับ ดูนะฮะ นี่ฮะเป็นคลองยาวไปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาตกกันที่นี่นะครับ โอเคครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง KONNOI สตูดิโอด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ไปชมกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะมีตัวกลับบ้านหรือเปล่าครับ ไปชมกันเลยครับ กัดแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะ อุ้ย อุ้ยอยู่ครับอยู่ครับยกแล้วครับ โอ้ย โอ้โห เฮ้ย นี่ฮะ สวยๆเลยฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นอนยางชงนะฮะ เต็มๆเลยครับเก็บนะครับตัวนี้ โอเคครับ กัดแล้วครับ โดดแล้วครับโอ้ยหลุด เฮ้ย เฮ้ยเบ็ดไม่โผล่ครับ หลุด โอ้ยเสียดายมากเลยครับ โอเคครับเอาไหมครับ โอเคครับ สรุปผลงานวันนี้นะฮะ กัดสองครั้งนะครับได้หนึ่งตัวนะครับไซส์สวยเลยนะฮะ อีกหนึ่งตัว <laughs> วิดกระโดดเลยนะฮะ สรุปผลงานวันนี้หนึ่งตัวนะฮะ อากาศไม่เป็นใจนะฮะดูสภาพอากาศนะครับ นี่ฮะ ฝนก็จะตกนะครับ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะ ฝนจะตกแล้ว โอเค ฝากไลค์ ฝาก subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อ แจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าโอเคครับสวัสดีครับ